สวัสดีครับวันนี้พามา ชมบรรยากาศนะครับ ร่มรื่น สีเขียวขจีของสวนสาธารณะ เฉลิมพระเกียรติร.9นะครับอยู่ตรงพระราม 3สวนสาธารณะแห่งนี้นะครับเป็นสวนสาธารณะที่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา ขนาดเล็กนะ ไม่ใหญ่ แต่ว่า ร่มรื่นมาก มีต้นไม้นะครับ <coughs> แล้วก็มีแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงนี้เยี่ยมยอดมากเลย ก็มีสถานที่ออกกำลังกายมีลู่วิ่งนะครับ จักรยานน่าจะมีอยู่นะ คนอยู่ละแวกนะครับพระราม 3ก็จะมาออกกำลังกาย ตรงจุดนี้ บรรยากาศดี บรรยากาศดีมากๆเลย ต้นไม้ใหญ่ก็เยอะนะครับ มันไม่ใหญ่โตเหมือนสวนลุมสวนจตุจักรนะครับแต่ว่า ก็ได้บรรยากาศร่มรื่นดี ให้มาดูตัวอะไรครับ ตัวไม่ใหญ่ หันละหลบละนะครับ ตัวเงินตัวทองนะครับ เดินหนีละเดินหนีละ ที่ใดมีสวนสาธารณะ ตรงนั้นก็จะมีตัวเงินตัวทองนะครับ เดี๋ยวไป วันนี้มาเดินออกกำลังกายนะครับปกติก็จะมาออกกำลังกายตรงสวนสาธารณะแห่งนี้แหละ แต่ว่าช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมามันจะมี พายุวิภานะครับ เข้า แถว ทางเวียดนามนะครับ ไทยก็ มีผลกระทบบ้างรวมทั้งกรุงเทพนะครับกรุงเทพเหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตกนะท้องฟ้ามันก็มืดครึ้มตลอด ก็เลยไม่ได้มาออกกำลังกายช่วง อาทิตย์ที่ผ่านมา วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ แดดจ้าเลยล่ะนะครับร้อนด้วย ก็เลยมาเดินเที่ยวมาออกกำลังกายกัน คนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับคนยังไม่เยอะเท่าไหร่ 4 โมงกว่าๆน้ำแม่น้ำเจ้าพระยามัน หนุนขึ้นไหมเนี่ยรู้สึกมันจะ เยอะขึ้นกว่าเดิมเลยนะ จุดบริเวณนี้นะครับ ตอนพระอาทิตย์ตกอ่ะมันจะสวยมาก พระอาทิตย์ตกมันจะสวย เรามามองจากริมฝั่งเจ้าพระยา พระอาทิตย์ตกสวยจริงๆเลย ต้นไม้เยอะมากเลยนะปลูกเยอะมากเลยอะ จุดนี้เราจะเห็นนะครับสะพานแขวนพระรามเก้าได้อย่างชัดเจน สวยงามมากเลย อันนี้ก็จะเป็นฝั่งที่อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เรามาเดินชมบรรยากาศอันร่มรื่นของแม่น้ำเจ้าพระยากันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรือนะครับลำเลียงมูลฝอยนะครับ เรือเก็บขยะนะครับของกรุงเทพมหานคร ถ้าพระอาทิตย์ตกอ่ะ มุมนี้จะสวยมากๆเลยนะเราจะเห็นนะครับสะพานแขวนพระรามเก้าได้อย่างสวยงามนะครับ ดูเด่นเป็นสง่ามาก กรุงเทพนะครับ มีมนต์เสน่ห์นะมาเที่ยวชมบรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยากันครับสะพานแขวนที่เปิดใหม่นะครับคู่ขนานกับสะพานแขวนพระรามเก้าก็คือสะพานแขวนพระราม10นะครับ คนก็มาออกกำลังกายนะครับ ช่วงนี้อาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ช่วงประมาณ 5 โมงกว่าๆจะ 6 โมงนะเยอะมาก คนที่อยู่อาศัยแถวพระราม 3นะครับ ก็น่าจะมาออกกำลังกายตรงบริเวณสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ ร.9 ครับ วิวนี้จะสวยนะครับ สวยงามยามเย็นเลยล่ะ นกใคร นกเขาไม่ใช่นกเรา บรรยากาศยามเย็น สวยงามครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณจากใจจริงๆ ขอบคุณนะครับ